สิงห์เชียงราย สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนบอลรวมถึงถ้าเกิดว่านักฟุตบอล ทีมงานสตาฟสโมสรโค้ชทีมผู้ช่วยโค้ชต่างๆนะครับถ้าเกิดของทีมสโมสรสิงห์เชียงราย ถ้าเกิดได้ชมคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้เขาบอกว่าให้มาพูดให้กำลังใจแล้วก็ส่งความคิดถึงให้กับนักเตะสิงห์เชียงราย แล้วก็ทีมงานสตาฟสโมสรสิงห์เชียงราย ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างกักตัวอยู่นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับก็ผมจ๊อบนะฮะฐานะแฟนบอลเชียงรายตามกระแสนะครับแล้วก็เป็นแอดเพจ FC กว่างโซ้งตรงไปตรงมานะครับก็อยากจะฝากความปรารถนาดีความคิดถึงและความเป็นห่วงความให้กำลังใจให้กับ พี่น้องน้องๆชาวสิงห์เชียงรายทุกท่านนะผมขอไม่เจาะจงใครเป็นพิเศษแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ ทุกคนก็เหมือนครอบครัวเหมือนพ่อแม่พี่น้องเหมือนคนในบ้านคนในเครือญาติของเรานะครับก็เราก็อาจจะมีการต่อว่าแรงๆบ้างถ้าเกิดที่ผ่านมาผมอาจจะพูดอะไรรุนแรงไปผมอาจจะเชียร์แบบ hardcore เกินไป ก็อยากจะบอกตรงนี้นะครับว่า ถึงแม้ว่าผมอาจจะพูดแรงอาจจะพูดเจ็บอะไรไปบ้างก็ต้องขอโทษเอาไว้ณที่นี้ด้วยบอกได้เลยว่าทุกอย่างที่ผมพูดไปทุกอย่างที่ผมทำทุกอย่างที่ผมเชียร์ทุกอย่างที่ผมส่งแรงใจไปเนี่ยมันมาจากข้างในมาจากความรู้สึกลึกๆมาจากความ เป็นห่วงเป็นใยและปรารถนาดีอย่างเดียวครับโดยไม่มีการ คิดร้ายหรือว่าไม่มีการ เกลียดชังบาดหมางเก็บแค้นโกรธเคืองอะไรแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดว่าผมอาจจะหน้าตาดูไม่เป็นมิตรนะครับแต่ว่าจริงๆผมเป็นคนที่เป็นมิตรนะครับไม่ต้องห่วงสำหรับความปรารถนาดีผมคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ในช่วงกักตัวอยู่ในโรงแรมอยู่ในห้องพักไม่สามารถออกมาได้หรือออกมาได้แค่บริเวณใกล้ๆเนี่ยคือในโรงแรมนะครับก็อยากจะบอกว่าก็เห็นใจก็ผมก็ ทำได้แค่ไปส่งกำลังใจที่หน้าโรงแรมเพราะว่าไปที่โรงแรมเซ็นทรัลแล้วเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบน <laughs> เขาให้แค่ส่งของไว้ที่ตรงเบลตรงพนักงานข้างล่างนะครับก็ไปส่งกีตาร์ฝากให้น้องสองนะครับไปลองไปฝึกเล่นกีตาร์แก้เซ็งช่วงระหว่างนี้จริงๆแล้วน่ะช่วงระหว่างพักตัวเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนมองว่าอย่ามองว่าเป็นเรื่องของความ กดดันบีบคั้นน่าเบื่ออะไรเงี้ยอยากจะให้ทุกคนมองด้านลบให้เป็นด้านบวกมองด้านมืดให้เป็นด้านสว่างนะครับเราต้องพยายามคิดบวกเอาไว้นะครับ อาจจะหลายๆคนอาจจะบอกว่าทุกอย่างที่ผ่านมานะเรามีอะไรทำเยอะนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงนี้ผมก็อยากจะขอให้เป็นช่วงเวลาพักผ่อน เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ชาร์จแบตเตอรี่เติมพลังไฟเติมพลังฝันให้เต็มนะครับ เรามีเวลาตั้ง10 กว่าวันเนี่ยเราสามารถ ทำอะไรได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความบันเทิงเรื่องการหาความสุขหรือแม้แต่เรื่องที่ เป็นเรื่อง ใหญ่ๆของชีวิตนะครับเราสามารถวางแผนอนาคตชีวิตเราสามารถคิดทบทวนว่าที่ผ่านมาเราผิดพลาดตรงไหนเราคิดทบทวนที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จตรงไหนบ้างเราอาจจะคิดถึงสิ่งที่ดีที่เคยทำเราอาจจะ นั่งสมาธิทำโยคะ ทำกิจกรรมต่างๆได้มากมายนะครับเราอาจจะ ใช้เวลาตรงเนี้ยที่ไม่สามารถไปไหนได้ที่ไม่สามารถไปเจอใครได้เนี่ยเราสามารถใช้เวลาตรงเนี้ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองได้นะครับผมในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เคยต้องถูกล็อกดาวน์เหมือนกันเราก็ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเคว้งๆเล็กน้อยนะฮะแต่ ถ้าเราลองมาย้อนคิดถึงณ moment ช่วงเวลานั้นน่ะทีหลังนะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีอะไรทำเยอะนะเพียงแต่เราคิดไม่เจอคิดไม่ออกเวลาณเวลานาทีนั้นน่ะเราคิดไม่ออกว่า มันมีอะไรให้เราทำได้บ้างถ้าเราคิดตรงนั้นออกนะครับ ผมว่าจริงๆอ่ะ ทุกคนอ่ะมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันในชีวิตทุกคนเท่ากันหมดนะครับเพียงแต่ว่าบางคน อาจจะใช้เวลาตรงนั้นอ่ะ24ชั่วโมงนั้นอ่ะ สามารถใช้เวลาตรงนั้นสร้าง สิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเองสามารถสร้างสิ่งที่ดีให้กับสังคมสามารถ พัฒนาอะไรต่อมีอะไรได้มากมายนะครับเราอย่ามองว่า24ชั่วโมงที่เรามีเนี่ยเป็น24ชั่วโมงที่สูญเปล่านะครับอยากจะให้มองว่าเรามีเวลาเหลือตั้ง24ชั่วโมงเรายังมีชีวิตที่ดีเรามีผลงานที่ดีเรามีคนที่รักเรามากมายนะครับมีแฟนๆบอลมีญาติพี่น้องมีทุกๆคนในประเทศเยอะแยะเลยที่ อิจฉาคุณด้วยซ้ำไปชื่นชมคุณด้วยซ้ำไปนะครับอยากจะให้มองตรงนี้นะฮะว่าอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เครียดเซ็งเหงาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่รู้ทำอะไรจริงๆไม่ทำอะไรก็มี Netflix นะมี Pornhub <laughs> มีอะไรแต่มีอะไรเราจะมีเกมเล่นเกมหรืออาจจะ พูดคุยกับคนที่ไม่เคยคุยด้วยนะฮะพูดคุยกับเพื่อนแปลกหน้าหรือว่าอาจจะ พูดคุยกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า ในเวลา อีกวันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่12อีกตั้ง8-7-8 วันเนี่ยผมคิดว่าลองทบทวน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างดูนะครับว่ายังมีอะไรที่เราเคยคิดอยากทำในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วเราทำไม่สามารถทำได้เพราะว่าเราติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดนู่น เรามีเวลาอีกตั้ง 7-8 วันเนี่ยสามารถทบทวนว่าเราอยากจะทำอะไรต่อไปเรามีวางแผนอะไรที่จะไปทำในอนาคตข้างหน้านะครับก็ผมก็ไม่อยากเรียกว่าสอนแล้วกันนะครับเรียกว่าให้กำลังใจแล้วก็อยากจะพูดถึง อยากจะเรียกว่าให้ความปรารถนาดีแล้วกันเพราะว่าจริงๆได้รับโจทย์นี้มาเมื่อคืนแล้วก็มีเวลาพูดสดแป๊บเดียวเพราะเดี๋ยวต้องทำงานแล้วนะครับ เวลาที่ พ้นออกจากตรงนั้นมาแล้วเนี่ย บางทีทุกๆคนอาจจะคิดถึงช่วงเวลาที่ ครั้งหนึ่งเราได้นอนพักผ่อนในโรงแรมฟรีๆไม่ต้องทำอะไร10 วัน <laughs> ได้เงินเดือนด้วย <laughs> แต่ว่าเมื่อออกมาแล้วเนี่ยชีวิตคุณก็จะต้องเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับเราก็ต้อง คิดว่าถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนละกันถือว่าเป็นช่วงทำงานมาเหน็ดเหนื่อยมากๆเป็นเวลานานและก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเติมพลังไฟชาร์จแบตให้เต็มที่แล้วพอออกมาจากตรงนั้นแล้วเราก็มา สู้กับสมรภูมิ ฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหรือไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วย หรือไม่ว่าจะเป็นรายการอื่นๆนะครับ ก็ยังไงเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนไม่ว่าอาจจะพูดดีพูดไม่ดีปากร้ายเป็นคนมาใหม่มาเก่า หรือว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพศทางเลือกต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในสีเสื้อสิงห์เชียงราย ล้วนแล้วแต่รักคุณทั้งนั้นล้วนแล้วแต่ชื่นชมคุณทั้งนั้น เพียงแต่เขาอาจจะพูดไม่ถูกใจ อาจจะพูดไม่ถูกหู อาจจะ มีการ ให้กำลังใจในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าเขาไม่รักเขาไม่มาใส่เสื้อสิงห์เชียงรายนะครับ ถ้าเขาไม่ชื่นชมคุณเขาไม่มาใส่เสื้อกว่างแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยแค่นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้วันที่ 20 ถ้าเกิดว่าผมสามารถไปส่งได้ <laughs> สามารถไปเอากีตาร์คืนได้ก็จะแวะไป ถ้าเกิดว่าติดอะไรก็อาจจะตามมาทีหลังนะครับ ก็ยังไงก็จะเตรียม ก็จะให้กำลังใจผ่านหน้าจอทุกครั้งอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสไปที่สนามก็จะไปที่สนามนะครับ ก็อยากจะบอกว่าแฟนบอลทุกคนนะฮะ คนไทยทุกคนละกันดีกว่าส่วนใหญ่แล้วกันชื่นชมและรักพวกคุณนักเตะสโมสรสิงห์เชียงรายในฐานะที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทยในเวที ACL Champions League 2020 และหวังว่าปีต่อๆไปนักเตะสโมสรสิงห์เชียงรายและทีมสโมสรสิงห์เชียงรายจะมีโอกาสได้สร้างผลงานที่ดีในฟุตบอล ACL และรายการอื่นอีกต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ คิดถึงและห่วงใยเสมอนะครับ อยากบอกแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ พี่น้อง นักฟุตบอลสโมสรสิงห์เชียงราย รวมถึงแฟนบอลที่ฟังอยู่นะครับ สวัสดีครับ สิงห์เชียงราย fighting สู้ สามดาว